สวัสดีค่ะ ปลูกผักอีกแล้วค่ะ ไปขอลังโฟมเพื่อนมา ไม่ปลูกลงดินแล้วจะปลูกใส่ลังโฟมแทน ปลูกเมล็ดอะไรเนาะเนี่ย น่าจะเป็น ไม่มีชื่อ เมล็ดมันเยอะ น่าจะเป็นนางรัก เฉพาะนางรักดู ดินหมด เพราะผักคะน้ากับผักกวางตุ้ง หนอนตัวเล็กๆอ่ะ ที่ชอบกินผักอ่ะ มากินเกลี้ยงเลย ก็เลยเอาดินออก เอาดินมา เนี่ยหนอนสีเขียวหนอนตัวนิดๆกินเกลี้ยง ก็เลยเอาดินมาปลูกนางรักแทน เพาะนางรักดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเข้าป่าเก็บเห็ด นางรักนี่ ใบแมงลักอะแม่นาเรียกนางรัก จะ popular มาก ใครๆก็อยากได้ไปใส่แกงเห็ดเนาะ จะปลูกเอาไว้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ถ้ามันขึ้นมาก็จะได้แบ่งเพื่อนๆเก็บเอาไปกิน จะโรยนางรักละค่ะเนี่ย โรยไปแล้วหลายรอบไม่ขึ้นสักที นี่โรยอีก ดูที่ใครจะชนะ <laughs> นางรักไม่ขึ้น จะโรยใหม่ โรยจนกว่าจะขึ้น ไม่รู้เม็ดอะไรเนี่ย นางรักหรือกะเพราไม่รู้อะโรยแหละ ขึ้นอะไรมาก็ขึ้น มันมีสองถุงจำไม่ได้ เดี๋ยวดินมาใส่อีกกล่องนี้กล่องนึง ขึ้นมาก็ขึ้นมา โรย โรยให้ทั่วเลย ขึ้นมาเยอะๆ เดี๋ยวเอาดินมาโรยข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เพราะว่าจะหยอดเป็นหลุมๆไม่ได้หวานไปเลย หยอดเป็นหลุมๆไม่ขึ้น เดี๋ยวจะเอาช่วงที่เราโรยเขาเนี่ย เดี๋ยวเราเอาโฟมซ้อนกันจะได้อุ่นๆ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันแฉะแล้ว มาขุด เดี๋ยวไป <laughs> หาดินเก่ากันนะคะ เดี๋ยวกลับมา น่ะดู หนอนกินเกลี้ยง นี่กำลังจะเป็นดอกดูเนี่ย หนอนกินหมด ก็เลยจะถอนทิ้งละ จะเอาดิน ไม่ได้กินก็ไม่กินละ ขอดินดีกว่า เพราะว่าปลูกให้หนอนกิน ไม่ได้ใจดีขนาดปลูกผักให้หนอนกินเด้อ มันกินหมดนะมันไม่แบ่งเราอะ หว่านไว้ขึ้นมาเต็มมันกินของเราเกลี้ยง มันไม่แบ่งให้เรา มันใจร้ายกับเรา เราก็ใจร้ายกับมันต่อ เยอะมาก ต้องเอามันออก มันใจร้ายกับเรา หนอนเขียวๆอะ หนอนกินผักอะ โอ้ย กินของเราหมด ไม่เอา ทิ้งทิ้งไป ปลูกอย่างอื่น กะจะปลูกไว้กินสักหน่อย มันกินของเราเกลี้ยง นี่ขนาดปลูกไว้ในบ้านผักนะจ๊ะ มันยังกินอ่ะ นับภาษาอะไร ก็เลยไม่เอาละ ขอดิน ขอดินเอามาโรย เอามาใส่ เพราะอยู่ในถังนี่แน่นมากเนี่ย ดินเยอะ มาใส่โฟมดีกว่า ตอนนั้นมันไม่มีโฟมไง เพิ่งจะไปขอเพื่อนมาจากร้านไทย ร้านไทยที่แยบแร่ เพื่อนให้มา เพื่อนให้มาสามอันก็เอามาตัดครึ่ง ตัดไปได้แค่สองใบ สองใบก็เป็นสี่ใบแล้ว เอาฝามารองก้น เหลืออีกใบหนึ่งเพื่อนอีกคนขอบอกจะมาเอาไม่เห็นมาเอา ถ้าไม่เอาเราก็ทำเองอะ เพราะว่าเราก็ต้องการใช้ ขอมาเผื่อแล้วไม่มาเอาไปก็ไม่ให้ละ อยากได้ก็ไปหาเอาเองเถอะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันเกะกะบ้านไง บ้านมันไม่มีที่จะเก็บของให้ใคร ถ้าขอแล้วมาเอาก็มาเอาไปเลย ขอแล้วไม่มาเอานี่ฝากไว้ก่อนก็ มันลำบากเราก็อยากใช้เนาะเราก็ต้องการใช้ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา นี่ไง เอาฝามันมาทำตูด ส่วนบนเนี่ยที่ตัดครึ่ง แล้วก็เอาฝามาประกบอย่างนี้ ใช้ได้นะ กล่องหนึ่งใบเราก็ทำให้เป็นสองใบ ก็ได้ละสี่กล่อง สองใบก็เป็นสี่กล่อง เดี๋ยวไปเอาเทปมาพันรอบๆเนี่ย เทปก็มาพันให้มันรอบๆ น้ำมันจะซึมไหลออกก็ช่างมัน แต่เทปพันแล้วมันก็ไม่ซึมเนี่ย มาไว้ปลูกผัก ปลูกผักกินหน้าร้อน จะเอาลงดินทั้งหมดก็ขุดดินเขาจนดินเขาพรุนหมดแล้ว นี่ก็น้ำปุ๋ย ปุ๋ยเป็นเม็ดผสมน้ำเอาไว้มาฉีด โรยเป็นเม็ดมันละลายช้า รากมันกินช้า เนี่ยเขาต้องค่อยๆทำไปอะค่ะ ดินตรงนี้เหลือมาใส่ จะได้เอาถังไปไว้รองน้ำฝนได้ ตอนนั้นมันไม่มีลังโฟม ก็เลยเอาถังใส่ก่อน ปลูกผักวนไปค่ะ ก่อนจะได้เข้าป่าเก็บเห็ด ปลูกวนไปเรื่อยๆ เข้าป่าแล้วก็ไม่มีเวลาจะปลูกแล้ว ขึ้นก็ขึ้น ไม่ขึ้นก็ช่าง เนี่ยดินที่ซื้อมาเป็นถุงเลย เอาก้อนหินมาให้หนัก คนขายดินนี่ก็หมกเม็ดหมกเม็ด ปลูกแบบทิ้งๆกว้างๆ ได้กินก็ได้กินไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าเมืองนอกเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่มีที่ให้ทำความร้อนเขา นี่ดินไม่พอ ต้องไปหาซื้อดินอีกนะวันนี้ ซื้อจังเลยดินน่ะจนแฟนบ่น ลูกชายก็บอกกินจังเลยดินแม่ เอ้า แม่ปลูกผัก ปลูกผักพวกเนี้ย ก็ประหยัดตังค์ ปลูกกินเองอะดี ผักไทยมันแพง ปลูกได้ก็ปลูกลูก ประหยัดประหยัด อยู่เมืองนอกเราต้องประหยัด ไปหาดินก่อนนะคะ โอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะ ปลูกผักวนไปค่ะ สวัสดีค่ะ